สามสี่สิบสี่ครับไม่ธรรมดา โอ้ย นี่นะครับเมนูชอบ เนี่ย
ให้ดีตัวพี่เขา
แซ่บครับ ซุปเติม ใส่กะเพราเลยครับผม โอ้เน้นๆเลยแบบนี้ครับ ซุปอีก โอ้มันสิมีจังหวะนี้อยู่นะครับน้ำซุปอันนี้ใส่แบบใส่ใบกะเพราแล้วก็ใส่ครับ เรียบร้อย สุดยอดครับตัวสวยชื่ออะไรครับ
เชียงกุ๊กเชียง
โอ้ยสวยร้อนๆไข่เจียว นะครับในที่บวกแบบ พริกป่นแล้วก็ อันนี้เป็นต้มแซ่บเอ็นแก้วนะครับผม สดน้ำมันฮอนแล้วก็มีความสุขครับผมทีเด็ดกระเพราหมูกรอบแบบจะแซ่บขนาดไหนครับผมยโสธร ร้าน เดี๋ยวไปถ่ายเบื้องข้างหน้าครับผม เสียงนักดื่ม วิกกี้แบบอืมคือจังหอมโม่ใหญ่ๆเลยเป็นแบบหวานเจี๊ยบเลย อยากซิมเลย นี่ครับผม อื้อหือ แซ่บมากเลย อยากกินแบบคือแบบ หนังกินนะครับเอา หมูเข้าไปชิ้นนึงเลยอะ ตามตามเถอะ แต่แบบมาแบบได้มือครับผม แซ่บจริงมากเลย ครับไม่ใช่ในเบิ้ง แต่มันเขาต้องแบบยัดเขาคำเดียวแบบเต็มๆเลย น้ำลายต้องแบบนี้ แซ่บจริงครับผม ผัดได้หอมมากมายมหาศาล ฝีมือ แล้วเราไข่เจียวมันแซ่บเลย อันนี้ยังไม่ได้ใส่ยังเลยครับกินไปเพียวเลยกับข้าวเจ้าเลย นุ่มๆ พอดีเลยไข่สุกพอดีเลยบางทีอันเขาทอดไข่แบบแห้งไปไหลกับว่าแซ่บ อืมพอดีเลยครับผม ไปกัน ฝีมือจริง นะครับ ต้มแซ่บเอ็นแก้วต้องพริกอีกครับผม อ่า จัดไปเต็มๆ แบ่งกำมาด้วยนี่ ขออนุญาต กินคนเดียวขออนุญาตเลยนะครับตักเลย โอ้โหมีซอนไหอยู่ โถครับบ้านนอกของเมือง ครับ อืมเอ็นแก้ว ตักขึ้นมาแบบความเดียวเห็นแบบสุดยอดเลยครับผมเบิ่งความใส แล้วพอมันมาเด้งในปากแบบกึกกึกกึกโอ้โหแล้วก็น้ำซุปที่มันแซ่บมันสิแซ่บครับผม อืม อืม ถ้ากินเข้าไปเว้าไปบ่ได้นี่แสดงว่ามันบ่แซ่บเลยครับแต่อันนี้อู้ได้การอยู่ครับผม พอดีอยู่ มีคำก่อน พอต้มแซ่บสำหรับปากผมอาจสิบ่เข้ากับคนอื่นครับขอโทษมันสิเป็นแบบว่าของผมรุนแรงมากเลย อืม แต่มันสิเป็นรสพอดีของมันอยู่ครับ อันนี้โอเคเลยครับผมผมไม่กินอิหยังเลยโคตรดีเลย ขาดแต่อันเขามักจัดกว่านี้เขาก็เติมบักนาวเติมน้ำปลาลงไปจริงๆครับสิรุนแรงขึ้นมาอีกกว่านี้มากเลย แต่อันนี้รสชาติมาตรฐาน เว้าบ่ดีบ่ได้เลยครับมันร้านเพิ่นเพิ่นปิดร้านตีเด้นี่ครับนี่ครับครับผม ขาดแต่ความเค็มขึ้นมาเล็กน้อย มาเอาเมนูเฮาถนัดดีกว่า เอาลิ้นเฮาลิ้นแบบ รุนแรงครับ มาครับ นี่ไงที่หนึ่ง กะเพราหมูกรอบ ใส่น้ำพริกเผาแบบหอมๆผัดแบบเชฟแบบ ผู้ชำนาญการ มีความสุขมากเลย เอาตัวมากเลยครับผม ตามด้วยไข่เจียวครับไข่ดาวลบไปเลย ไข่แดงกินแซ่บแต่หมองไข่แดงเว้ยไข่แดงเบิดก็บ่แซ่บไข่เจียวเลยครับผม แซ่บมากไม้มหาศาล บ่ได้บอกเองนะครับอัตโนมัติแซ่บจริงเลยครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศหน้าร้าน เอาคำแบบว้าวๆให้ดูก่อน อร่อยมาก ซูชิกับทอดไข่ ถ้าทอดไข่คนทอดบ่เก่งก็บ่แซ่บขนาดนี้ครับคนทอดไข่แซ่บมากเลย มาลองเบิ่งครับ อันนี้ ฟูเลยบ่ที่นี่ สมหมูกรอบด้วย อื้อหือ ลองดู เติมยับลงไปครับ เอาหนึ่งสดเลย จบเลยประเทศนี้ perfect โคตรว้าว มีความสุขเลยครับผม ครับผม แซ่บมากการันตี ส่วนมากผมว่าบ่ต้องเขาบ่ต้องแนะนำบ่ได้ครับกินไปเรื่อยเลยครับ เขาเบิ่งสีอาหารก็ได้เบิ่งเบิ่งปฏิกิริยาของคนกินก็ได้ผมว่าสิรู้เลยว่ามันแซ่บบ่อะไรครับ แซ่บมากครับร้านนี้ <laughs> ตัวสไตล์ผมก่อนนี่ที่หนึ่ง ไข่เจียวไปนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเดี๋ยวที่ลงให้เบิ่งทีหลังครับ ทางเข้าร้าน สเต็ป สวยงามมาก นี่แหละครับ ป้ายนี้เลย แล้วก็ค้างร้านก๋วยเตี๋ยวโทรไปกินตอนกลางวัน สาวๆมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวรอบดึกไปใส่หมด
อันนั้นก็ค่ะ
<laughs>
ผู้สาวกลับไปแล้ว
โอ้ไปแล้วครับผมขอบคุณครับ
ผู้สาวถามหาผู้บ่าวพันหนึ่งอยู่ค่ะ
นี่แหละจังว่าออกมาคือหายหมดนะครับ